ของเรางานเราเป็นงาน semi scale นะครับ ซู สี่เจ็ด นะฮะเรามี canopy ให้นะครับเพื่อความเหมือนจริงนะครับเรามีชุดท่อนะฮะ งานจะด้านล่างนะครับเพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุงนะครับอันนี้คือว่าที่ท้องนะครับก็จะเป็นช่อง เอาไว้ใส่ speed หรือเอาไว้เปลี่ยน speed เวลาเสียนะครับเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องที่เอาไว้เวลาไขมอเตอร์เพราะว่าบางทีเราเล่นเราจะรู้สึกว่าไขมอเตอร์เปลี่ยนมอเตอร์ลำบากนะครับผม
ครับเล่นก็ด้วย
ผมทดสอบปกเล่นได้ปกติเลยเวลาเปลี่ยนมอเตอร์ก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับเครื่องบินบังคับ N สาม F จะไม่ใช้การ ใช้ตะปูมอเตอร์โดยตรงนะครับเพราะว่าเล่นไปอีกหน่อยนะครับมอเตอร์สั่นเรื่อยๆนะครับมันจะหวานนะครับเมื่อหวานเสร็จปุ๊บมันก็ต้องขยับเปลี่ยนรูไปเรื่อยอีกไม้ตัวนี้จะไม่แข็งแรงจะทำให้มอเตอร์เนี่ยหลุดออกมาจาก
หาพวงเจาะ โฟมพวกนี้ หน่อย
firewall ได้ง่ายนะครับเวลาเล่นไปเรื่อยๆมันจะเสี่ยงนะครับเครื่องบินเราจะตกนะครับผมจะใช้ใช้น็อตนะครับผมเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ไขมันจะไขง่ายเราเปิดช่องนี้มาเราก็ใส่น็อตได้จะถอดใส่กี่ครั้งก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะหวานยากกว่านะครับ เนี่ยพอใส่เสร็จก็ปิดช่องนี้ ครับ ปิดช่องนี้เรียบร้อยแล้วมันจะง่ายต่อการ maintenance การซ่อมบำรุงการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับแล้วก็การติดตั้ง servo นะครับก็ติดตั้งได้ทั้งสองแบบเลยนะครับติดตั้งแบบแบบ mix หรือติดตั้งแบบแยกอิสระก็ได้นะครับผมติดตั้งแบบ mix เราก็ออกแบบนะครับให้มันมีผลเวลาติดล้อนะครับติดล้อแล้วบินถ้าเกิดว่าบางรุ่นนะครับถ้า aileron เนี่ยบาน aileron มันบังบาน elevator เครื่องบินจะเชิดหัวลำบากครับผมตอนเวลาติดติดล้อแล้วมันต้องใช้รันเวย์ไกลค่อนข้างไกลนะครับกว่าเครื่องบินจะบินขึ้นไปบนฟ้านะครับเราก็แก้แบบนะครับลด aileron ลงมานะครับให้ไม่บดบัง elevator นะ ก็เปิดใส่ด้านข้างนะครับเพื่อความสวยงามนะครับไม่ให้ด้านบนเนี่ยมีร่องมีรอยนะครับผมแล้วก็ไม่ติดตั้งด้านล่างก็เพราะว่าเราต้องการให้มันสะดวกครับผมติดตั้งด้านข้างเนี่ยเราสามารถวาง แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งข้างล่างมันต้องจับเครื่องบินเรานอนหงาย แล้วค่อยใส่แบตเตอรี่มันจะไม่สะดวกตอนเล่นครับผม แล้วบางทีฟินเนี่ยมันรับน้ำหนักมากๆเข้าเดี๋ยวฟินมันจะสึกจะงอจะหักได้ครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เรามีโฟม กันนะครับก็คือว่าเราใส่แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เราจะมีตีนตุ๊กแกนะครับล็อกแบตเอาไว้ให้กันไม่ให้แบตเลื่อนนะครับแล้วก็โฟมตัวเนี้ยผมจะกั้นเอาไว้ก็คือว่าไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยไหลเกินไปกว่าโฟมที่เราทำกั้นเอาไว้ให้นะครับเพื่อให้ ซี จี มันอยู่ที่เดิมเครื่องบินเราจะได้บินเสถียรนะครับต่อให้มันหลุดจากตีนตุ๊กแกไปมันก็ยังติดข้างหลังอยู่นะฮะแล้วก็เราเผื่อไว้นะครับตรงนี้ตรงด้านท้องนี่นะครับตรงนี้ผมจะ ใส่โฟมยัดเป็นช่องเอาไว้เพื่อว่าให้เราแกะโฟมตัวนี้จะคล้ายๆกันนะครับถ้าแกะโฟมตัวนี้ออกนี่ผมติดกาวอ่อนๆเอาไว้ให้นะครับติดไว้นิดเดียวถ้าแกะตัวนี้ออกมาปึ๊บมันจะหลุดหลุดออกมาเสร็จปุ๊บเราสามารถใส่แบตเตอรี่ที่มิลลิแอมสูงหรือว่าสี่เซลล์ห้าเซลล์ก็ได้นะครับยัดเข้าไปด้านในแล้วก็ชั่ง ซี จี เอานะครับ ซี จี ของเครื่องบินซู สี่เจ็ด จะอยู่ประมาณนี้ครับปลายขนาดนะครับ ด้านปลายของ canard ตรงบริเวณนี้นะครับผม มันก็จะสะดวกนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเจาะท้องเพื่อจะทำช่องใส่แบตเตอรี่เซลล์ สี่ เซลล์ ห้า เซลล์ หรือมิลลิแอมป์สูงๆนะครับ มันจะสะดวกกว่านะครับ ที่เราต้องทำก็เพียงแค่ว่าอาจจะหาตีนตุ๊กแกมาติดตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ล็อกแบตเตอรี่ลูกใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ก็จะสะดวกเวลาเล่น เครื่องบินก็จะไม่มีร่องรอยการ modify เยอะด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตูดแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่าง สี่ จี ตรงจุดบริเวณที่ผมบอกเท่านั้นก็บินได้เลยครับผม เสียบแบตก็ปล่อยได้เลย เพราะว่า สี่ จี ได้แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การรีวิวสินค้านะครับ อันนี้ก็คือสินค้าของเรานะครับ นี่เป็นโลโก้ของเรานะครับ นี่คือชื่อชื่อรหัสรุ่นนะครับ ศูนย์สี่เจ็ด นี่คือชุดท่อก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องบินขับกลางนะครับ ก็เพราะว่าผมต้องการความ safety ปลอดภัยนะครับ เครื่องบินขับหลังนะครับ ตรงกลางจะไม่มีช่องมอเตอร์ก็จริงนะครับ แต่ขับหลังแบตเตอรี่จะต้องอยู่หัวสุด ถ้าเครื่องบินเกิดตกหรืออุบัติเหตุผิดพลาดอะไรมา จะไม่ได้เสียแค่ลำจะต้องเสียแบตเตอรี่ไปด้วยสำหรับเครื่องบินรุ่นต่างๆของเครื่องบินบังคับ N สาม F นะครับ สามารถเข้าไปดูผลงานนะครับ หรือคลิปตัวอย่างการบินเทคนิคการเล่นต่างๆ ได้ใน YouTube นะครับ ค้นหาคำว่าเครื่องบินบังคับ N สาม F ก็ได้ครับ ผมทำเป็น playlist เอาไว้ให้นะครับ ในรุ่นต่างๆนะครับ เพื่อให้คนที่สนใจหรือลูกค้าที่ชอบที่จะเล่นรุ่นอื่นๆนะครับ เข้ามาดูว่าโอเค เครื่องบินบินได้จริงนะครับ ในรุ่นที่ต้องการนะครับ แล้วค่อยทำการติดต่อผมมาก็ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ